โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอมซ่านะ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในแอป Litmatch นะครับ แต่วันนี้นะครับผมจะมา ทัวร์สาวในแอปกันนะครับ มีเสียงรบกวนอะไรขออภัยด้วยนะครับ ผมอยู่ห้องนึงแล้วน้องสาวผมอยู่ห้องนึงนะครับ คือวันนี้มี850เพนอะผมจะไม่แบบ <sighs> ผมจะไม่เปย์อะไรเลยนะครับ จากใครดูคลิปที่แล้วของผมที่ผมดราม่าเรื่องผมเสียตังค์ไปนะครับขอโทษด้วยนะครับมาหากันต่อคลิปนี้นะครับ คือ สถานการณ์อะไรเราก็ต้องผ่านกันไปให้ได้นะครับ ก็ช่วยกดติดตามไปด้วยนะครับ ไปเลย เรา ไม่ดีกว่า เรามาอยู่ในคำแนะนำดีกว่า ผมจะกดหัวใจแล้วก็กดทักไปนะครับ ถ้าเขาตอบแสดงว่าผมได้1คะแนน ผมจะทักไปแค่10คนเท่านั้นนะครับ หลักเกณฑ์ของผมคือต้องได้5คนขึ้นไป5คนขึ้นไป <laughs> ไป เอาใหม่ แนะนำใช่ไหมเอาใหม่เฮ้ย ไม่มีอุ้ยเสียงแม่เสียงน้องดังไปหมดเลยอ่ะ <laughs> ไปไปไปทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอันนี้คนนี้คนนี้คนนี้ข้างหลังว้าว ว้าว <laughs> ก็สวยดีนะครับ ทักครับทัก ทักครับ <laughs> ทักครับ คนที่หนึ่งแล้วนะคือไอเนี้ยไอในแชทเนี่ยไอเผือกเนี่ยเผือกคือรหัสผมนะครับที่ผมเอามา เติมแล้วก็เอามาเปย์ให้ผมด้วยนะครับ ทักครับคนนี้นะไม่รู้จะตอบไม่รู้จะตอบหรือเปล่านะครับ รักเดียวเขียวยาก <laughs> ไปไปไปเฮ้ยเขาไม่ตอบผมไปทุกคน โอ้โห ว้าวว้าวว้าว อุ้ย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  โอ้ โหพี่คนนี้ก็น่ารักนะครับทุกคน <laughs> ทักครับพี่อุ้มด้วยนะฮะพี่อุ้มด้วยทักครับ ทักครับโอเค ไอ้เหี้ยกูสมเพชตัวเองว่ะที่ต้องมาทำคลิปอย่างนี้ <laughs> ไม่เป็นไรทุกคน ทำเพื่อความสนุกของคนดูไม่รู้ว่าคนดูจะสนุกด้วยหรือเปล่าแต่กูจะทำ <laughs> ไปไปไป เฮ้ย1คะแนน1คะแนน ไม่1คะแนนแล้ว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  คุยได้ไหมครับคุยด้วยได้ไหมครับ คุยด้วยได้ไหมครับ คุยด้วยได้ไหมครับ1 คะแนนแล้วทุกคนเฮ้ย คือพี่เอาชื่ออะไรเนี่ย ไม่รู้สิ ไม่เป็นไรครับผมไม่ตอบเขาแล้วเพราะผมแค่นี้พอ เพราะเขาทำให้ผมได้คะแนนแล้วทุกคน <laughs> ไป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 ต่อกันเลยเฮ้ยอันนี้ต้องเลื่อนขึ้นสุดเราต้องโหลดใหม่นะครับเราไม่เลื่อนอันเดียวอันเก่า เฮ้ย โอ้โห คนขายคือ อันนี้ไม่อยากพูดครับคือ เขาดูอายุเยอะกว่าผมนะ <laughs> เราจะไม่พูดคำว่าแก่ <laughs> ไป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  เฮ้ยโอ้น้องคนนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะครับทักครับทัก ทักครับทัก <laughs> ทักครับ ทักครับ เฮ้ยผมได้1 คะแนนแล้วทุกคน โอ้โหเฮ้ย โอ้โห โอ้โหเหี้ยโคตรสวยเลยอ้า ถ้าผมเปิดหน้าเขาเนี่ยคือ จะเป็นไรไหมครับถ้าคุณมาดูคลิปนี้นะผม ขอพูดเลย ถ้า พี่หรือว่าคนไหนที่ผมทำคลิปไปนะครับมาดูคลิปนี้ที่เปิดหน้าผมก็ ขอโทษด้วยนะครับที่ต้อง คือผมต้องมาทำคลิปนะครับคือใครเห็นผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เนี่ยเช่นคนนี้นะครับคือเขาสวยนะครับและผมทักไปผมขอเปิดหน้าพี่เขาเลยนะครับ และถ้าพี่คนนี้เขามาเห็นช่องผมและเขาเห็นที่ผมเปิดนะผมก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้าไม่เป็นไรก็ บอกคุณนะครับผมจะได้ ลบช่องทิ้งนะครับถ้า ขอดราม่าหน่อยก็แล้วกันถ้าพี่คนนี้เขามาเห็นนะครับ คือบอกคุณได้เลยนะผมจะลบคลิปนี้ทิ้งนะครับ ไปต่อ ทักครับ ทักครับ เฮ้ยเราดราม่าแป๊บเดียวเราดราม่าแป๊บเดียว โอ้โหน้องมอนน้องมอน <laughs> คุยด้วยได้ไหมครับได้2 คะแนนแล้วทุกคน คุยด้วย ได้ ไหมครับคุยด้วยได้ไหมแค่นี้พอ แค่นี้พอ เดี๋ยว1 2 3 4 เมื่อกี้ดิขอเด้งนะครับ1 2 3 4ได้2 คะแนนแล้วทุกคน เฮ้ยพี่ ฮะอะไรอีกฮะอะไรอีก เฮ้ยคนนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะนี่ฮะ คนเมื่อกี้ <laughs> ล่าสุดฮะ เด็กทักหน้าเด็กดื้อ ว้าว เฮ้ย เฮ้ยมีทั้งเฟซมีทั้งไอจีโอ้โห ท็อก <laughs> ทักครับ ท็อก ท็อก <laughs> เหี้ยโคตรเหี้ยเลย ได้เฮ้ยเดี๋ยวผมลืมหน้าเขาแล้ว อ๋อน้องหม่อนน้องหม่อนใช้ได้อยู่นะฮะ ได้ค่ะ เฮ้ย5 คนแล้วผมได้2 คะแนน เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเขาอ่านแล้วเขาอ่านแล้วทักครับเขาอ่านแล้ว ผมขอครับ ตอบผมเถอะ กูแม่งไม่ตอบอ่ะ ไอคนนี้ก็ไม่ตอบแล้วเฮ้ย5 คนได้2 คะแนนแล้วอีก5 คนอีก3 คะแนนกูจะถึงไหมเนี่ย โอ้โห แม่งสวยเฉย <laughs> หน้าตาสวย คนหน้าตาดีเขาก็ชอบมีแฟนแล้ว <laughs> เนี่ยกูร้องเฮียอะไรเนี่ย เดี๋ยว จัดว่างจัดว่าง จัดว่าง โสดลูกหนึ่ง โอ้ยเอ้ย กูปิดคน เออ เดี๋ยว ยังไม่ follow ยังไม่ follow เฮ้ยทักไปก่อนยังไงก็ต้องทักไปก่อนเพื่อเอาคะแนนทักครับ ทักครับ ทักครับ จะตอบกูไหมครับ <laughs> เฮ้ย6 คนแล้วได้6 คนแล้วกูได้2 คะแนน <laughs> ไอ้เหี้ย ว้า <laughs> เดี๋ยวทุกคนผมจะคิดนะว่ากูจะทำคลิปจีบผู้ชายแม่งเลยเหี้ย กูอยากรู้ว่าแอปนี้มันมีเกย์อยู่ไหม ห้ามทักมาคุยเรื่อง โอเคครับได้ผมขอกูขอแค่คะแนนพอ <laughs> ทักคลาส ทักครับ ทักครับ ใครดูคลิปนี้นะครับที่คิดว่าผมจะไปหลังไมค์ผมไม่เคยหลังไมค์กับเขานะครับผมแค่มาเข้ามาแอปนี้มาทำคลิปเฉยๆนะครับ ทักครับ1 2 3 4 5 6 7 7 คนกูได้2 คะแนน7 คนกูได้2 คะแนน กูหน้าตาไม่ดีสินะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเขาตอบทุกคน โอ้โห โอ้โห คนนี้ถือว่าน่ารักมาก คุยด้วยได้ไหมครับ คุยด้วยได้ ไหมครับ โอเค เฮ้ย3คะแนนแล้วทุกคนขออีก2พอขออีก2พอ พูดจริงขออีก2พอ กำลังติดตามนี่ กิจงาย พี่กิจงายซาตีมแล้ว <laughs> บกอัดในช่วง4 ทุ่มนะครับ เฮ้ยคนนี้มี IG น่าจะไม่ตอบเรานะเพราะน่าจะเป็นคนดัง ผู้ติดตามเยอะ หนุ่มเยอะน่าจะไม่ตอบเรา อยาก โอ้โห คนนี้ก็ได้อยู่ข้าวหมูกรอบทักครับทัก ทัก <laughs> ทักครับเฮ้ย8คนกูขออีก2คะแนนพอ กูขออีก2คะแนนพอ ทักครับไม่เป็นไรหาต่อ เฮ้ย กูต้องขัน เฮ้ย ไม่เป็นไรเหงาเดี๋ยวพี่ทักไปทักครับทักทัก <laughs> ทักครับ ทักครับ เฮ้ย เด้งมาอีก9คนแล้วทุกคน9คนแล้วทุกคน9คนแล้ว <laughs> ไอ้ อีกคนนึง วัดไปเลยว่าจะมีคนตอบกูไหม ขอไปสวยๆไปเลยละกัน <gasps> คนเก่า ที่ความเรายังเหมือนเดิม <laughs> เดี๋ยว โอ้โหโอ้โห คนนี้คือคนสุดท้ายถ้ากูไม่ได้ โอ้โหแม่ง ให้ส่งของขวัญอะแต่ผมไม่อยากให้ แค่นี้ก็พอก็น่าจะรู้นะว่าขาดอีกทั้ง2คน แม่ ไม่น่าจะได้นะครับ <laughs> <laughs> โอ้ยก็เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ ก็ <laughs> ไม่สำเร็จทุกคน ก็วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปด้วยนะครับ ไป จบจากคลิปนี้นะครับ ผมจะลงไปคลิปก่อน คลิปต่อไปไปฟังผมตะลุยในปาร์ตี้เลยดีกว่าปะ โอเค สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ อัดต่อเลยไอ้น้อง